เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่
นะครับทุกๆท่านนะครับรวมถึงสื่อมวลชนนะครับทุกๆสำนักเลยนะครับเข้าสู่ณสถานที่แห่งนี้ครับศูนย์การค้าวอเตอร์เกตพาวิเลียนครับศูนย์รวมแฟชั่นแห่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่และอลังการที่สุดใจกลางกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะและขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงข่าว เปิดตัวผู้เข้าประกวด Prince and Princess Thailand ประจำปี 2014 ค่ะ
สอนสาครจันทร์ Miss Thailand Universe ปี 2011 คุณปุณิกา คุณสุนทรครับ Miss Universe ปี 2005 คุณนาตาลีเดโบวาครับ
หากจะเปรียบดอกไม้สักดอกแทนความสวยของเธอ จะเปรียบดอกไหน ก็คงจะเหมือนกัน เธออาจเป็นทานตะวัน
ผมในการประกวด
ที่เบิก
Prince and Princess Thailand ครั้งที่ 4 ประจำปี 2014 เนี่ยนะครับ เราก็จะมีกฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ากองประกวด ต้นสังกัดก็คือการประกวด Prince and Princess of the World แล้วก็ Prince and Princess International เนี่ยได้แยกความสามารถพิเศษออก ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่มีรอบความสามารถพิเศษ เพราะว่าแต่ว่าน้องๆยังก็คงอยู่ก็คือเรื่องของไหวพริบความฉลาด แล้วก็ ปฏิภาณแล้วก็การสามารถที่จะเสนอแนวคิด
หากจะเปรียบดอกไม้สักดอกแทนความสวยของเธอ จะเปรียบดอกไหน ก็คงจะเหมือนเหมือนกัน เธออาจเป็นทานตะวัน ที่เบิกบานรับอรุณ หรือเป็นราตรีชมแสงพระจันทร์ เธอเบิกบานด้วยน้ำใจไมตรีของผู้คน ที่มีมากล้น ในดินแดนแห่งน้ำใจ เธอเปล่งรอยยิ้ม ที่มองดูแสนพิมพ์ใจ เมื่อใครได้มองสบตาก็ไม่อาจลืมได้เลย เธอสวยที่สุด สวยเกินใคร เธอสดใสงดงาม ด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ดึงเจ้าหญิงของดอกไม้นะ
เจ้าขององค์กรหลัก TKS Ansan นะครับผู้บุกเบิกการประกวดที่ Prince and Princess International นะครับซึ่งได้จัดยาวนานมาเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่ 7 แล้ว แล้วก็คุณเบฟรี่เป็นเหมือนพี่สาวที่น่ารักมากเลยนะครับ ซึ่งก็คอยให้คำปรึกษาที่นี่มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็นอกจากที่ทางคุณเราจะส่งไปประกวดที่บัลแกเรียแล้วก็สิงคโปร์แล้วเนี่ย คุณเบฟรี่จะเลือกเด็กหนึ่งคนเพื่อจะไปประกวด Princess of the Globe ที่ Euro Disneyland ประเทศฝรั่งเศสด้วยครับผมขอเสียงปรบมือเลยครับ
หากจะเปรียบดอกไม้สักดอกแทนความสวยของเธอ
International และ Little Junior Mister Thailand International จะได้รับถ้วยเกียรติยศจากองคมนตรีพณท่านธานินทร์ไกรวิเชียรนายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ของประเทศไทยครับ และ
ในดิน แด
Little Miss Thailand International จะได้รับคทาเกียรติยศ
นแห่งน้ำใจ เธอเปล่งรอยยิ้ม
จาก
ที่มองดูแสนพิมพ์ใจ
องคมนตรีพณท่านธานินทร์ไกรวิเชียรครับ
เมื่อใครได้มองสบตาก็ไม่อาจลืมได้เลย เธอสวยที่สุด สวยเกินใคร เธอสดใสงดงามด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ดึงเจ้าหญิง
และนี่คือมงกุฎเกียรติยศของรุ่น Mr. Teen Thailand International และ Junior Mr.
ที่สุด
Thailand International ครับ
สวยเกิ นใครเธอสดใสงดงามด้วยรอยยิ้มที่จริงใจดังเจ้าหญิง
คือมงกุฎเกียรติยศรุ่น Little Miss Thailand International ครับ มงกุฎทำจากคริสตัลแบรนด์สวอลอฟสกี้นะครับ บริเวณฐานสลักชื่อตำแหน่ง Little Miss Thailand International นะครับ
หากเปรียบดอกไม้สักดอกแทนความสวยของเธอ จะเปรียบดอกไหน ก็คงจะเหมือนเหมือนกัน เธออาจเป็นทานตะวัน ที่เบิกบานรับอรุณ
เทียร่าที่ระลึกรุ่น Miss Teen Thailand International ครับ
หรือเป็นราตรีชมแส
จาก TKS and Son นะครับ
งพระจันทร์
Crystal Brand Swarovski นะครับ ตัวฐานประดับตำแหน่ง Miss Teen Thailand ครับ
เธอเบิกบานด้วยน้ำใจไมตรีของผู้คน ที่มีมากล้น ในดินแดนแห่งน้ำใจเธอเปล่งรอยยิ้ม
และครองมงกุฎโดยจาก Blood Diamond นะครับซึ่งทำจาก
ที่มองดูแส นปลื้มใจ เมื่อใครได้มองสบตาก็ไม่อาจลื
Blue Sapphire และเพชรแท้นะครับ Russian Cut นะครับ
มได้เลยเธอสวยที่สุดสวยเกินใคร
มูลค่า 500,000 บาทครับ
เธอสดใสงดงามด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ดังเจ้าหญิงของดอกไม้ใน ใจไม่ว่าใคร
และนี่คือของรางวัล
พบเธอ
ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Prince and Princess Thailand ปี
ก็ประทับใจในเธอ ต ลอดไป
2014 ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ Miss Beverly Tan ประธานองค์กร
และนี่คือโฉมหน้าของ 73 เยาวชน Prince and Princess Thailand ประจำปี 2014 ครั้งที่ 4 ครับ และผู้ได้รับตำแหน่งขวัญใจ Miss Universe ได้แก่น้องเฟมินีนครับ จะได้รับถ้วยจากนางงามจักรวาลปี 2005 คุณนาตาลีเกลโบวาครับ